สบายดีสบายดีพี่น้อง สบายดี เบิดสุขุสุคนเด้อมื้อนี้ก็ เก็บผักเก็บหมักถั่วของ คุณแพะไอ้คุณแม่ละไม้เนาะอุดหนุนบ่าวแพงมา หนึ่งพัน บาท อุดหนุนหมักถั่วเนาะ แต่หมักถั่วนี่มันใหญ่ไวไวพี่น้องบ่ได้เก็บสองมื้อเท่านั้นเบิ่งแน่พี่น้องมันใหญ่ไวแหละ อันปกติน่ะเพิ่นสิให้ไปแจก วันที่สี่เนาะคุณแม่ละไม้เพิ่นบอกมาให้ ให้บ่าวแพงเอาไปแจกวันที่สี่ สี่กุมภานี่แหละเนาะแต่ว่า อันลูกก็สิขออนุญาตเนาะเก็บไปก่อนครึ่งหนึ่งเนาะพี่น้องเพราะว่ามันใหญ่ไวเด้อคุณแม่ถั่วบ่าวแพงนี่มันใหญ่ย่านมันบวมเนาะบ่าวแพงก็สิขอเก็บไปตำลงวัดแจกให้คนในวัดนำพี่น้อง เฮ็ดไปย่อในวัดนำเฮ็ดกับข้าวกับน้ำไปย่อให้วัดได้บุญคือเก่าเนาะคุณแม่ เก็บก่อนครึ่งหนึ่งเนาะพี่น้องเหลือไว้แจกวันที่สี่กุมภาอีกครึ่งหนึ่ง มื้อนี้ก็บ่าวสลามมาเก็บซอย
สวัสดีครับ
บ่าวสลามก็มา
มาหาผู้สาวพี่น้อง มาจีบน้องสาวบ่าวแพง
โอ้ โห
บ่สลามไวไฟได้
สบายดีพี่น้องเด้อน้องวันใหม่
อ๋อถั่วบ่ได้เก็บสามมื้อพี่น้อง
สบายดีพ่อแม่พี่น้องอุ้ยหมักถั่ว
ถั่ว ใหญ่ไว้เนาะ ถั่วบ่เพ่งใหญ่ไว้ขนาด ล่อฮอดมือบ่ได้เนาะพี่น้องบ่แพงย่านมันบ่งามย่านมัน
มันสีบวมก่อนมันสีอันนะแก่ก่อนเลยมันบวมนะ
มันสิแก่แล้ว
ย่านมันแก่เนาะบ่แพงจำเป็นต้อง
แต่นี่มันก็ยังเริ่มแก่น้ำเลย
เก็บก่อน
ก็ขอบบุญขอบคุณทั้งผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นฝากเงินมาอุดหนุนเด้อให้เพิ่นอยู่ดีมีแห้งร่ำรวยร่ำรวย
คุณแม่ละไม้เด้อขอให้เจ้าร่ำรวยร่ำรวยตลอดไปเนาะซอยเหลือมาตลอดซอยทั้งสาวพรทิพย์
ซอยทุกคนในทีมงาน YouTube
แม่นถอยทั้งจานขิด คุณแม่กะ ซอยบ่าวแพงนำกะหลายเถื่อเนาะจานขิดกะอุดหนุนปลา บ่าวแพงกะอุดหนุนผักกะหลายเถื่ออุดหนุนถั่วบานถั่วกับผักเนาะ มื้อนี้กะ ลูกๆกะสิมาเก็บผักบ่าวสลามกะมาซอย มักถั่วของลูกนะมันใหญ่ไว้เนาะคุณแม่ มันใหญ่ไว้แหละลูกย่านมันบวมสิเก็บไปก่อนครึ่งหนึงบานเหลือไว้อีกครึ่งหนึ่งไว้แจก วันที่สี่กุมภา
เพราะว่า สาวแพงกับบ่าวแพงตั้งใจก็สิเป็นวันที่สี่แต่ว่ายายอ้วนนี่ย่านมักทั่วแก่เบิดพี่น้องก็เลยโทรให้ออกมาเก็บ เอาไป มันสิหาเอาเบิดแล้วพุ่น
มันใหญ่ไว้พี่น้องมาแพงกับบุเคยเห็นเนาะใหญ่ไว้ มีแต่ตัวอวบ
อุ้ยพี่น้อง
อืม บ่ได้เก็บจักมือแม่
อันบ่ได้เก็บบ่ได้เก็บบ่ได้เก็บขายสามมื้อแต่ว่าเก็บกินนำ
เก็บตลอด
คู่มื้อ
บ่ได้เก็บขายสามมือเบิ่งแน่พี่น้อง อ๋อโถใหญ่ไว้ก็ดอก ดกกระดกพี่น้องมักถั่วสามคู่นี่นะ นี่ ใหญ่ไว้พี่น้องผู้ อวบยาว มักถั่วมันใหญ่ไว้เนาะบ่ได้เก็บสามมือเท่านั้น
หมูเอาไปมาให้เขากิน
น้องวันใหม่ อิหยังก็วันใหม่
มักถั่วบวบมักถั่วเฒ่าก็ยังให้เฮากินพายปัดให้น้องมันใหม่กินมักถั่วเต็มกระซ้ำเจ้าของจับหมากกันเหี่ยวเอง
ทางคุณแม่เพิ่นเน้นมากก็คือถั่วเนาะคุณแม่บ่าวแพงก็สิเน้นถั่วให้เลย ถั่วหลายคักเด้อคุณแม่เอ้ย เบิ่งนี่ผู้เน้นถั่วอีหลีเก็บ บ่ได้เก็บสามมื้อเบิ่งนี่พี่น้อง อวบใหญ่ไวน้องแตงก็ออกมาเก็บ
อืม
อุดหนุนบ่าวแพงมาจำนวน หนึ่งพัน บาทเนาะบ่าวแพงก็ดีใจหลาย
หมอตัว
เบิ่งนี่พี่น้อง ใหญ่ไวเนาะพี่น้องเนาะบ่ได้เก็บสามมื้อใหญ่ขึ้น แม่บ่าวแพงโทรไป โอ้ วันใหม่ก็มาเก็บนำ
บ่ได้เก็บแล้วมาเบิ่ง
ส่วนผักบัวก็สิเป็นของเอื้อยหักบ่าวแพงเนาะทาง ยู เอส เอ มื้อนี้บ่าวแพงก็สิเก็บ ไปให้ ป้าเมาเนาะเพิ่นสิคั้นส้มลงวัด จังได๋ก็ขอขอบมกขอบใจเอื้อยหักอยู่ทาง ยู เอส เอ นำเด้อ ที่อุดหนุนบ่าวแพงเนาะเป็นผัก
แม่น
บ่าวแพงก็ไปให้วัดให้งานแจกนำให้วัดนำพี่น้องบัดนี้ก็สิเก็บให้ไปให้ป้าเมาคั้นส้มลงไปย่อคนอยู่วัดอีกขอให้เอื้อยได้บุญได้กุศลหลายๆเด้อเอื้อยหักบ่าวแพงทาง ยู เอส เอ ก็ได้
แม่น
ทางคุณแม่ละไม้นำเนาะที่อุดหนุนถั่วกับผัก
เบิดทุกผู้ทุกคนนั่นแหละพี่น้องที่มาอุดหนุน
แม่น สิเก็บไปให้
ครอบครัวบ่าวแพงก็ได้
ป้าเมากับสาวแพงพี่น้องรอเบิ่งอยู่คลิป ป้าเมากับสาวแพงเด้อพี่น้องเด้อนี่คลิปสาวแพงเนาะเพิ่นสิเอาไปตำย่อคนอยู่วัด เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอยู่วัดเนาะพี่น้องเนาะได้บุญได้กุศลนำกันคนเฮ็ดวัดบ้านนาโมงบ้านบ้านบ่าวแพงเองพี่น้อง
ได้บุญทั้งคนเฮ็ดวัดได้บุญทั้งคนกินแล้วก็ได้บุญทั้งผู้อุดหนุนเนาะพี่น้องเนาะ
แม่นนี่เบิ่งแน่นี่แม่นี่ พี่น้องอันพวงหนึ่งนะมีตั้งสี่หมากได้พี่น้องพู มีแต่หมากใหญ่ๆยาวๆใหญ่ไว้ขนาดอวบ
กรอบหวานอีกป้าเมาชาวแพงติดใจเนาะพี่น้อง
ติดใจป้าเมาเพิ่นสิไปเฮ็ดตอนเที่ยงนี่นะพี่น้องตอนเพลนๆบ่ายๆ
สิไปตามแจกคนในวัดพี่น้อง เรือจากตามแจกคนเพิ่นสิเฮ็ดได้ได้เพิ่นสิยายได้เนาะ
แม่น คุณแม่ละไม้เพิ่นก็ยายอุดหนุน บ่าวแพงจานคิดทีมงานของสาวแพงเนาะ คุณแม่ก็ช่วยเหลือลูกหลานมาตลอด จังไดก็ขอให้เจ้าอายุมั่นขวัญยืนอยู่ดีมีแฮงเด้อความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี แม่บอกว่าให้เน้นหมักถั่วเพิ่นว่า ยังหลายพี่น้องหมักถั่วนะ
ด่าบอก
มันสีใหญ่ไว้ มักถั่วนี่คันบ่เก็บอีกมื้ออื่นนี่บ้ามื้อนี่สมมุตินี่เก็บมื้อนี้บ่ได้เก็บมื้ออื่นอีกมื้อฮื้อนี่ก็สิโหสิเฒ่าได้บัดนี้ มันต้อง
จำนี้พอดีกินแล้วพี่น้องมันแม่บ่แพงให้เก็บไว้เนาะ เพื่อมันยังงาม
สาวแพงอยากแจกมื้อเดียวเลยบาทนี่มักถั่วนี่มันสิเฒ่าพี่น้องมันจะต้องแจก
ไง แจกไปก่อนครึ่งหนึ่งเนาะ
ดอกแจกไปก่อนครึ่งหนึ่ง
เอาไว้ ชุ่มหนุ่มๆนี่ก็ได้อีกเถื่อที่สองเด้อคุณแม่นี่ซุน
ได้พี่น้องเอ้ย
อีกสองมื้อนี่ก็ใหญ่เบิดเลยได้อนี่
สีป้าถิ่นก็เสียได้เก็บตามมันแก่พอดีกิน ตัวสีรอดถาแจกวันเดียวมันก็เสียดายมัน
แจกบาทเดียวก็ได้แต่ว่ามันมันต้องเก็บ
เดียว
มันตึงทำได้ก็เก็บสำนักเนาะพี่น้อง
ขาวอวบฮะ อยู่พันเป็ดฟัง
เดี๋ยวว่าเขาสิถ่ายคลิป
บ่าวสลามก็มาเก็บซอย
สบายดีพี่น้อง
อ๋อ แม่บอกว่าเน้นถั่วบ่าวแพงก็จัดให้เด้อคุณแม่ <laughs> มื้อนี้เก็บไปก่อนครึ่งหนึง
น้ำกินน้ำเหรอ กินน้ำจนอิ่มเลยพี่น้องจะบุกินน้ำข้าวเพชรเลยเนี่ย
ถั่วลายสะอ้อนเนาะพี่น้อง
ลายอันนี้พวกละสี่พวกละสามก็
กำลังปลูกอีกโพ
คนปลูกเป็นค่ะ
น้องแตงผู้เป็นคนปลูกเด้อพี่น้องถั่วดกนี่นะ
น้องแสง
คือบอกว่าคนคุ้นๆนะ
มาเอากระซ้ำมามาใส่ถั่วผูกกระซ้ำแม่สิยกบ่ไหวแล้วมันหนักนะ
ถั่วยังเก็บไปเบิดไปเก็บ
โซ่พี่น้องไป โพ
มีแต่หมากใหญ่ๆยาวพี่น้องรับชมได้เลยไม่ใหญ่อ้วนผู้จนฮอดแอว
ถั่วถั่วงามเนาะพี่น้อง สะออนถั่วแต่ว่าโอ้ยกินบ่ไหวแต่ละมื้อเก็บมื้อละสามสี่หมากนี่ก็
ซื้อเขากินแล้วแซ่บป่ะเถอะ
ตำสามสี่หมากกินบ่เบิดเพราะว่ามันยาวเนาะพี่น้อง
ในใจบ่าวแพงที่บ่ให้เก็บนะสิเน้นถั่วให้คุณแม่ละไม้ก็เลยบ่าวแพงบอกบ่ให้แม่เก็บเนาะ บ่ให้เก็บมาแล้วผ่านไปสามมื้อมันใหญ่ไวพี่น้องบะ
ก็เลยโทรหาบ่าวแพงกับสาวแพงว่าช่วยว่า
ตะกี้นะย่านใหญ่บ่ทันเนาะพี่น้อง อ๋
ถั่วสามคู่
อ
สามคู่พี่น้อง
เฮ้ยเฮ้ย
ถือว่าผลผลิตดี
เฮ้ย
ยืนได้ไหมแพงครับ ยืนเห็น
อ๋อถูกพี่น้อง เต็มกระซ้ำ
น้องแคปไว้ดูแพง
กระซ้ำใหญ่
ห้ามเอาพุ่นแล้วเนาะพี่น้องมันนักได้ถั่วนี่บ่แม่นสิบ่นักถั่วหมาก
คุณแม่บอกว่าทีทีแน่ๆให้เน้นถั่วเนาะให้ไปแจกเขา
บอตัว
ปลาดอกปลาดำ
เบิ่งมา
ปลาดำเนาะ
เบิ่งดูหมากนี่นะ
ปลาดำเพิ่นเน้นปลาดำชาวบ้านแม่จานขีด เทิงแจกได้เทิงแจกได้เทิงลงวัดพี่น้องมื้อนี่นะเน้นถั่วคุณแม่ เดี๋ยวมีอีกรอบสองเด้อคุณแม่ถั่วยังหลายเนาะ บ่าวแพง
อ้าวเหยียบไปนั่น
ยันมัน เก็บแป๊บเดียวหนึ่งพี่น้อง ยันมันเถากรอบพี่น้อง
เป็นยังวันใหม่ หืม ล่างนะเอาระบบหัวชีจะอ้อยอยู่หัน แจกกันแล้วล่ะไปเอากล้วยออกแล้วแต่แล้วเอากล้วย
อืม
ค่ายบ่พี่น้องห้าร้อยห้าร้อยหรือเท่าไหร่
แล้วแต่ ตามถั่ว
เพิ่นบอกว่า ป้าเมากับสาวแพงเพิ่นว่าให้เก็บไปก่อนห้าร้อยบาทเนาะพี่น้อง
บ่ฮู้ว่าห้าร้อยบาทนี่ เต็มกระซ้ำบ่ฮู้ว่ามันสิได้ทำได้เนาะพี่น้องเอาซ้ำมีนี่แหละ
เบิ่งเบิ่งปลา งาม เนี่ยนี่หวาน
อืม
ไม่ใช่
ปอด
สารเคมีพี่น้อง
เนี่ยพี่น้อง
บ่าวสลามสะออนแห้งกินใส่พวบพวบ
ทำนี้ ทำทำนี้ก็พอตำพี่น้อง
เอา เอามาให้ปลาดำนำเด้อสลาม
เออจังหวะ เอามาอีกแล้วนะ
จังวางยังป้าให้ครับป้าเมาเห็ดแล้วก็ครับป้าเมาจัดการเองเนาะเรื่องถั่วนี่ทางครอบครัวบ่าวแพงก็สิเก็บมอบให้ป้าเมากับชาวแพง
เออไม่ได้หมักในในมีแต่หมักในใน
มา
ว่าครอบครัวได้ก็เอาอยู่แล้ว
ถั่วนะหากินยากพี่น้องเขาเจ้ามักอยู่แล้วเนาะถั่วชาวบ้าน
โอ้ป้าก็กินแซ่วๆพี่น้องเอ้ย
หวานพี่น้อง
หวานกรอบพี่น้องนุ่ม อืมให้พี่น้อง
เบิ่งสิเฮ็ดสไลเดอร์ให้เบิ่ง เขาสวนตัวกันสิอิ่ม
พี่น้องเอ้ย
ในใช้น้องวันใหม่กินเด้อ
ขนาดบ่ได้ใส่ปุ๋ยได้พี่น้องใส่แต่ฝุ่นนี่นะยัง
แบะ
หุ่นขี้
ส่ำ
แบะแบะ
ง่วงขี้คุ้ย
พี่น้องพ่อแบะเลยพี่น้อง
พ่อแบะเลยพี่น้อง
พ่อแบะแล้ว นี่ละแบะ
แบะสลาม
แบะแล้ว
งอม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 
อันนั้นได้สะ แบ่วันใหม่นะเดี๋ยวนี้มาอยู่แต่เก่านะพี่น้องบ้านใหม่นะบักถั่วบ่ทันตึงสิเขาจอบสวนตลอดเวลามันตึงหมอบ่ไหวแหละน้องวันใหม่บ่อยากสอกับสวนแหละบาดนี่
แบบวันใหม่ อันนี้ลูกน้องแบะสลามนี่แหละ
หลังจากที่ เก็บถั่วไปเรียบร้อยเนาะ
พกอาวุธก็
ก็สิมาเก็บผักบัวเนาะเป็นของเอื้อยหัก มาแพงอุดหนุนผักเนาะ
เขาชิมาลิตา
สิไปให้ป้าเมาคัดลงวัดแจก ชาวบ้านน้ำโมงกินอีกเนาะพี่น้องเนาะ ขั้นสมผักแจกป้าเมาสิเป็นคนขันเด้อเพิ่นสิเอา ลงวัดไปย่อพระเขาในบ่องคนเฮ็ดวัดนั่นแหละ
หาหลักพัก
จังไดก็ขอบบุญขอบคุณทั้งเอื้อยหัก อยู่ทาง ยู เอส เอ แล้วก็คุณแม่ละไม้เนาะ ที่อุดหนุนถั่วเน้นถั่วเพิ่นน่ะ
เงินถั่วกระจัดหาเลย
อาแม่
เก็บ มันใหม่เก็บผักมันมา
ถั่วกระซ้ำกู้กระซ้ำหนึ่ง
เก็บผักดู เก็บเป็นอยู่บ่
เก็บเป็น
ใช้เก็บให้เบิ่ง
โอ้ รอวันเธอกลับมา
บาด <laughs> พายุออกเลยเฮ้ย
เสียงดังบื้อ เอื้อมัน เอื้อพี่น้องเอ้ย กินกะทิอย่างนี้ดิ
เด้อพี่น้อง เอฟ ซี บ่าวแพงทุกผู้ทุกคนเก็บผักอีกพี่น้อง
เอามาพี่น้อง
เก็บถั่วแล้วก็เก็บผักต่อ
ลุยพี่น้องลุย
บ่าวแพงก็ดีใจเนาะที่มีผู้ใหญ่มาซอยซื้อซอยอุดหนุนตลอด ถ้าบ่มีผู้ใหญ่ซอยซื้อนี่คือว่าเอาพี่น้องนี่ใหญ่ไว้แบบนี้ มันก็สิแก่เบิดเนาะ ถั่วใหญ่ไว้ดกขนาดพี่น้องมีแต่ถั่วรับทราบ
มืออื่นก็ได้เก็บอีกเพราะว่าตึงน้ำอีก
อื่นก็สิได้เก็บอีกสิให้น้องแตงเอาไปขายอีกเนาะมื้ออื่น เพื่อฮอดวันที่สี่ นี่ก็
เผื่อฮอดวันที่สี่นะพักสองมือก็ได้เก็บอีกแล้ว
เหลือ ถั่วใหญ่ไว้เน้นถั่วทางคุณแม่ ถั่วสามคู่พอดีได้กระซ้ำหนึ่ง เก็บแล้วเรียบร้อยนะพี่น้อง ได้ผักสลัดแล้วก็ผักบัวไปให้ปลาเหมากันสมผักสลัดนี่ไปให้พระเจ้ากินกับตำหมักถั่วถั่วกะ กระสอบหนึ่งเป็นผักนี่เป็นของเอื้อยหักเนาะ เพิ่นว่าอยากให้บ่าวแพงไปแจกชาวบ้านบ่าวแพงกะ ไปเฮ็ดให้ป้าเมาเฮ็ดสมย่อลงวัด ได้กินนำกันเบิดสุคน ถั่วก็เป็นของคุณแม่ละไม้ ขอบบุญขอบคุณเบิดทั้งสองคน ทั้งคุณแม่ละไม้แล้วก็ทั้งเอื้อยหักเนาะทาง ยู เอส เอ มาหอนบ่าวแพงก็สิขอจบคลิปสำนี้เด้อสบายดีเบิดสุขุสุคน